มีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งบอกว่าการดลบันดาลมีอยู่จริงครับสรุปยังไงไม่มีจ้า ก็คือมีคนไปป่วนพี่ชัย บอกว่า บอกว่าอะไรวะ สอนเลียนแบบอาจารย์เบียร์เหรอ โอ้ย ใครจะสอนอะไรยังไงก็ปล่อยเขาสอนไปเถอะเขาจะเลียนแบบไม่เลียนแบบแต่มันเป็นประโยชน์ให้เขาทำไปเถอะ จะไปนั่งค่อนแขวะกันเพื่ออะไร ใครเขาก็ทำดีแล้วเขาก็ทำของเขาดีแล้ว อยากจะเป็นยังไงมันก็ต้องรับผลจากการกระทำของตัวมันเองไป แต่มันมีเจตนาดีในการจะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน ทำไปเถอะมันจะเป็นอะไรล่ะ ต้องไปฟัง มึงอย่าไปครับ อย่าไปบังคับคนอื่นให้ทำตามความพอใจมึงเขาไม่ฟังก็เรื่องของเขา อย่าทำนิสัยเสียไปบังคับชาวบ้านให้เป็นไปตามความต้องการของตัวเองมึงชอบกูไม่ใช่เป็นมึงจะไปบังคับให้คนอื่นมาฟังกูนะ อย่าทำนิสัยเสียอย่าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่าเคารพด้วยการไปบังคับให้คนนู้นคนนี้ฟังอันนั้นฟังอันนี้ตามที่ตัวเองต้องการให้เขาฟัง มีช่องหนึ่งว่าอาจารย์ฉีดโบท็อกซ์ กูจะฉีดโบท็อกซ์ทำไม มีเหตุผลอะไรทำไมกูต้องฉีด แล้วถ้ากูฉีดโบท็อกซ์กูต้องยิ้มยิ้มกูต้องไม่มีตีนกาหรือเปล่า นี่ยังดู เนี่ยนะโบท็อกซ์ เนี่ยนะ ตีนขนาดนี้เลยนะที่โบท็อกซ์ ร่องแก้ม นี่ เอาอะไรมาโบท็อกซ์ก่อน โอ้ยกูละเชื่อเลยจะใส่ร้ายอะไรใส่ร้ายมันดูสภาพหน้ากูหน่อยถ้ากูทำหน้าหน้ากูใสปิ๊งไปนานแล้ว เงินกูมีทำกูยังไม่ทำเลย ขนาดคนด่ากูดำเป็นหมาเผาเหมือนคนโดนของกูยังไม่คิดจะขวนขวายในการไปทำหน้ากูเลย เพราะกูรักษาศีลกูจะไปทำน้ำหอกอะไรใครจะด่ากูหน้าดำก็ให้มันให้มันด่าไปเถอะ มันจะเป็นอะไรล่ะ จะฉีดเพื่อ อีบูเซ็กเทียนกูว่ามึงเลิกปัญญาอ่อนสักทีเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงจริง กูเตือนมึงบ่อยที่สุดแล้วนะ กูว่ากูจะไม่เอ่ยชื่อแล้วนะแต่กูเห็นมึงเนี่ยไม่จบ เดี๋ยวถ้ามึงยังทักตั้งคำถามอะไรเพ้อเจ้อแบบนี้อีกนะ เดี๋ยวกูจะบล็อกมึงจริงๆมึงไม่ต้องกลับเข้ามาดูอีก อยู่มาก็ตั้งนานนมกาเล คิดไม่ได้เลยหรือไง เขาแกล้งค่ะก็แกล้งนี่ไงกูก็เลยจะบล็อกนี่ไง มึงไม่มีอะไรจะถามมึงไม่ต้องถามไม่ต้องพูดนั่งฟังอย่างเดียว คิดอะไรที่เป็นประโยชน์ไม่ได้ไม่ต้องถาม ก็เขาอยากมีส่วนร่วมเนอะอาจารย์ก็ดูเขาจัง แล้วมีส่วนร่วมแบบเป็นประโยชน์ได้ไหมไม่ใช่แบบปัญญาอ่อน สติสตังค์ไม่มีหรือไงมึงเพ้อเจ้อไปวันหนึ่งคืนหนึ่ง มึงยังมีหน้ามาปกป้องไม่เดี๋ยวก็จะกระโถนตีกระบาลมึงอีกคนหนึ่ง มึงยังไม่รู้ตัวมึงเองอยู่มึงกำลังพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย ไม่คิดจะสำรวมสัมมาวาจาตัวเองเลยหรือไง กูนั่งดูมานานแล้วมึงจะหยุดตอนไหนก็ไม่หยุด ยังเพ้อเจ้อไปเรื่อย มึงไม่คิดจะสำรวมสัมมาวาจาของตัวเองเลยหรือไงมึงไม่รู้เหรอว่าตัวมึงเองกำลังเพ้อเจ้ออยู่ คนอื่นเพ้อเจ้อกูจะไม่ด่าเลยมึงเพ้อเจ้อกูจะด่ามึงเพราะมึงมันอยู่มาตั้งนานยังไม่รู้กาลเทศะอีกหรือไง เขามีใหม่แต่เราท้องทำไงดีคะมึงก็เลี้ยงลูกมึงไปสิ จะให้ทำยังไงล่ะ ก็ลูกมึงนี่รับผิดชอบมาแล้วนี่มีมาแล้วจะให้ทำยังไงล่ะมึงไปนอนอ้ายเขาเอาเองนี่แล้วสุดท้ายมึงตั้งท้องมาแล้วก็จะมาบ่น จะทำยังไงล่ะกลับไปดูแลลูกตัวเอง มีสติสัมปชัญญะ ในการดูแค่นั้นเองจบ การบวชพระถ้าพระ ที่วัดกำหนดเงินใส่ซองแต่เราบอกพระว่าพระพุทธเจ้าบวช พระโดยไม่ ได้จ่ายเงินเราบาปไหมก็ไม่ได้บาปแต่แค่มึงก็ไม่ได้บวชแค่นั้นเอง มึงไปตั้งเงื่อนไขกับเขานี่ก็ในเมื่อเงื่อนไขเขาเป็นแบบนั้นอะ แล้วเขาเรียกซองมึงมาแต่มึงไม่ใส่ก็ไม่ต้องไปบวชก็ไปบวชวัดอื่นแค่นั้นเอง มึงจะไปตั้งเงื่อนไขอะไรกับเขาล่ะมึงไปว่าเขามันจะมีผลอะไรอะเขาทำกันมาแบบนี้อะ มึงอยากจะบวชมึงก็ไปบวชวัดอื่นวัดที่ไม่ต้องเสียตังค์มีเยอะแยะไป มึงไปบวชทำไมล่ะวัดที่เสียตังค์อะน่ะ ตอนนี้เหนื่อยกับชีวิตเหลือเกินขอคำแนะนำในการใช้ชีวิต ให้ผ่านพ้นไปหน่อยค่ะอะแล้วกูจะรู้ได้ยังไงอะมึงไปเหนื่อยกับอะไรมาล่ะ เหนื่อยอะไรมาล่ะกูไม่รู้นี่แล้วกูจะบอกมึงยังไงในเมื่อกูไม่รู้เรื่องมึงอะ มึงก็ตั้งสติสัมปชัญญะดีๆพิจารณาใคร่ครวญว่าอะไรเป็นต้นเหตุในความทุกข์ที่มึงกำลังเกิดขึ้นอยู่ เราไปราชมงคลขอนแก่นเหรอ อ๋อ วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ด อาจารย์เคยใช้ เอ ไอ ช่วยเรื่องธรรมะไหมคะไม่เคยอะนะเสริมดวงช่วยได้จริงไหมคะไม่ได้จ้าเพอเจอร์มึงอย่าไปเสียตังค์นะ โง่นะกูบอกก่อนไอ้พวกที่สวดเสียเสริมดวงเอาเงินไปเสียตังค์เสริมดวงให้หมอดูมันเสริมให้แล้วบอกว่าชีวิตจะดีขึ้นชีวิตจะเจริญมึงโง่นะกูบอกก่อนนะอย่าไปเสียตังค์ให้มันปัญญาอ่อนนะ ถ้าเจอผีให้ทำยังไงครับมึงก็หลอกมันกลับสีหน้ามึงน่าจะหลอกได้อยู่นะ ลองหลอกกลับดูแห่ใส่มันนะลองดู วิธีการง่ายที่สุดกูรับประกันว่าผีอะกลัวหน้ามึงมาก นั่นแหละตัวป้องกันชั้นดีกูจะบอกเลย จะทำกล้วยบวชชีต้นนิมนต์อุปัชฌาย์มาไหมครับ คำถามแบบมุกแบบมุกปัญญาอ่อนมาก มุกแบบ มุกแม้แบบแม้แม้แต่เด็กสามขวบยังไม่ขำอะ แต่ก็ยังกล้าเอามาเล่นเนาะ โยมอาจารย์นมัสการครับ เวลาเราไปสุสานที่ใดแล้วรู้สึกว่าเคยเห็น เคยเห็นหรือเคยมาอย่างนี้จะเรียกว่าบุพเพ นุวาสานุสยานได้ไหมไม่ได้ครับ บุพเพนุวาสานุสยานต้องประกอบด้วยองค์ฌานครับ ฌานสี่ขึ้นไปถึงจะมีบุพเพนุวาสานุสยานได้อันนั้นมาเป็นการเหมือนแบบสัญญาเดิมสัญญาเก่ามันผุดปรากฏตัวขึ้นมาแต่ไม่ใช่มีญาณอย่างรู้ถอยไปในอดีตครับไม่ใช่ จะเรียกว่าเป็นบุพเพนุวาสานุสยานไม่ได้ครับ จะเรียกว่าจุตูปปาตยาไม่ได้ครับ อยากให้เรื่องบวชแต่เขายังไม่พร้อมค่ะ เขาไม่ค่อยศรัทธาในพุทธศาสนาเราควรทำยังไงดีคะไม่ต้องให้บวชจบ มึงจะอยากให้เขาบวชทำไมในเมื่อเขาไม่ศรัทธา มึงเป็นอะไรกันมากไหมเนี่ย เขาไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่าไปบังคับให้เขาทำตามความพอใจเรา นี่เราเป็นพ่อเป็นแม่ประเภทไหนทำไมต้องบังคับให้ลูกทำตามความพอใจตัวเองเพื่ออะไรเนี่ย เราควรแก่การทำตามความพอใจลูกไม่ใช่เหรอเรารักเขาไหม วันหนึ่งเขามีศรัทธาก็ให้เขาบวชเขาไม่มีศรัทธาเราไม่ต้องไปบังคับให้เขาบวชไม่ต้องมานั่งหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้ลูกบวช เขาไม่อยากบวชไม่ต้องให้เขาบวชในระหว่างนี้ค่อยๆบอกสอนเข้าไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าวันหนึ่งเขาเกิดศรัทธาเดี๋ยวเขาจะบวชของเขาเอง อย่าไปบังคับอะไรให้ใครมาทำตามความพอใจตัวเอง อย่าเป็นแม่เป็นพ่อที่ทำให้ลูกต้องอึดอัดลำบากใจจากความเชื่อของตัวเอง ในเมื่อเขาไม่เชื่ออย่าไปบังคับให้เขาเชื่อ มันมีวิบากนะเฮ้ย อาจารย์ครับผมถามในฐานะพระ ตอนนี้ท่านเป็นพระอยู่เหรอครับ นมัสการครับสาธุ ในขณะที่เรานั่งสมาธิ เราสามารถเปิดฟังเทศน์ไปด้วยได้ไหมได้ครับแต่อย่าลืมหาเวลาในการวิเวกหลีกเร้นโดยที่ไม่ต้องฟังอะไรเลยด้วยครับ หนูโดนแฟนนอกใจหลายครั้งมากแต่หนูยังเลิกกับเขาไม่ได้เป็นเพราะอะไรคะก็เป็นเพราะมึงไงมันจะเป็นเพราะอะไรล่ะ มึงมาตั้งคำถามอะไรเนี่ยฮะก็เป็นเพราะมึงเองมึงไม่ยอมเลิกกับมันน่ะที่มันเลิกไม่ได้ก็เพราะมึงยังรักมันอยู่ไงเพราะมึงยังยึดมั่นถือมั่นในมันอยู่ไงทำไมมึงไม่เลิกยึดมั่นถือมั่นในมันล่ะ มองเห็นโทษเยอะๆสิมันทำอะไรกับมึงไว้มึงไม่เห็นเลยเหรอ ฮะ มีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งบอกว่าการโดนบันดาลมีอยู่จริงครับสรุปยังไงไม่มีจ้า ไม่มี กูยืนยันหัวชนฝาเลยไม่มีการดลบันดาล การอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลไม่มีในพุทธศาสนา จะเถียงกับกูเรื่องนี้ก็ได้นะ มาเลยกูฮู้กูสู้ตายเลยเอาสิ กรรมหรือสุขทุกข์ไม่มีใครดลบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์ตนเองก็บันดาลไม่ได้ กรรมหรือสุขทุกข์ทั้งตนเองและผู้อื่นช่วยกันดลบันดาลก็ไม่ได้กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยจะมาบอกว่ากรรมมีการดลบันดาลได้ยังไง ไม่มี พระพุทธเจ้ามีกี่องค์หลายพระองค์อะนะ นี่ไม่ลดลงเลยค่ะทำยังไงดีคะก็แสดงว่ามึงไม่ได้จ่ายไง ถ้ามึงจ่ายมันก็ต้องลดลงสิ มีที่ไหนจ่ายหนี้แล้วไม่ลดมันต้องลดสิมึงจ่ายเข้าไปมันก็ต้องลดถ้าไม่ลดแสดงว่ามึงไม่ได้จ่าย กลางวันพระจะเปิดฟังเทศน์แล้วนั่งสมาธิ แต่ก่อนจำวัดพระจะนั่งสมาธิเฉยๆสิบห้านาทีดีครับอนุโมทนาด้วยครับ เป็นพระมีเวลาว่างมากกว่าฆราวาสปกติทั่วไปอะครับ หาวิธีการเร่งความเพียรนะครับถ้านั่งสิบห้านาทีดีแล้วครับค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ แบ่งเวลาไปเดินจงกรมด้วยนะครับเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายโทไปก็ได้ครับเวลาภาวนาก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปครับอย่าไปหลุดคิดอย่างอื่นให้รู้อยู่กับพุทโธตลอดเวลา อย่าให้หลุดครับ ทำมีนะทำไมมีในพระไตรปิฎกอะไรมีในพระไตรปิฎก ไหว้พระ ขอพรบนบานคำขอพรคำบนบานมีจริงไหมไม่จริงจ้า พระเล่นเกมได้ไหมไม่ได้จ้า ทำไมเราจุดธูปขอหวยขอเลขทำไมถึงถูกหวยคะช่วยตอบหน่อยค่ะมึงแน่ใจนะมึงจะวัดจากกูไหม ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงจุดแล้วถูกจริง เอาเลขมาให้กูกูจะซื้อถ้ากูไม่ถูกกูจะตามเหยียบมึงยันบ้านเลยเอาไหม กูจะเอากระโถนเนี่ยไปตีกระบาลมึง แล้วกูจะตามไปเอาเงินคืนจากมึงด้วยที่กูซื้อไปแล้วไม่ถูกเอาไหมล่ะลองกัน ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงทำได้ ถ้ามึงคิดว่าการโดนบันดาลมีจริงทำไมชีวิตมึงไม่รวยสักทีหนึ่งตอบกูหน่อย ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงจุดธูปขอเลขได้ทำไมมึงยังเป็นหนี้สินตอบกู เอาตอบ ทำไมมึงยังไม่ยังไม่เลิกเป็นหนี้ทำไมมึงยังวิ่งหาเช้ากินค่ำทำไมมึงไม่เอาชีวิตมึงไปนั่งจมปากกับการหาเลขเลยล่ะเอามึงตอบกูสิถ้ามึงมั่นใจว่ามึงขอได้ มึงท้ากับกูไหมล่ะเอาไหม กูอยากรอดูจริงๆเลยอีพวกที่เก่งจะเก่งจังเลยเนี่ยว่าทำไมฉันขอเลขได้ไหนตอบหน่อยสิทำไมฉันได้ เอาไหมล่ะมานี่มาอยู่กับกูนี่เดี๋ยวกูให้มึงนั่งจุดธูปทั้งวันเลยมึงไม่ถูกนะ กูจะนั่งทวงตามล้าตามจองล้าจองผางเอาเงินคืนที่กูลงทุนไปทั้งหมดแล้วกูจะเบิ้ลคูณสองด้วยเอาไหมล่ะ ปากมันเก่งนะมันมั่นใจว่าตัวเองได้ถ้ามึงได้จริงทำไมไม่หมดหนี้สินสักทีทำไมมึงยังนั่งทุกข์ร้อนเรื่องเงินเรื่องทองทำไมมึงต้องไปทำงานหาเงินมึงตอบกูหน่อยสิเอ้าทำไมมึงไม่ไปนั่งเล่นลุ้นแต่เลขแล้วมึงไม่ซื้อแต่หวยล่ะ ถ้ามึงเอาให้มันแน่จริงสิ มึงมันไม่แน่จริงนี่หว่า มาสิท้ากูหน่อยไม่ได้เรื่องหวยเนี่ย ถ้ามึงมั่นใจว่าการดลบันดาลมีจริงอ่ะมา กูละหมากเลยไอ้พวกปัญญาอ่อนพวกนี้นะแม้ทำไมฉันขอเลขแล้วฉันถูกหวยได้ทำไมฉันไปขอแล้วฉันได้เลข ถ้ามันได้จริงอย่างที่มึงว่ามึงมั่นใจขนาดนั้นทำไมมึงจะไปทำงานทำไมล่ะมึงไม่ต้องไปทำงานสิ มึงนอนอยู่บ้านเลยซื้อหวยเอง นอนซื้อหวยอย่างเดียวทั้งวันไม่ต้องทำหอกอะไรนั่งเก็งแต่หวยลุ้นแต่หวยเอาไหมล่ะ หมายถึงบางครั้งก็บางครั้งไง กูเห็นบางครั้งหลายคนก็ซื้อถูกบางครั้งก็ซื้อไม่ถูกแล้วมึงจะมาบอกว่ามึงจะได้ได้ยังไงถ้ามึงได้มึงต้องได้ทุกครั้งสิ ก็มึงบอกว่าการดลบันดาลมีจริงทำไมไม่ได้บางครั้งทำไมไม่ได้ทุกครั้งล่ะแล้วทำไมมึงได้คนอื่นไม่ได้ แล้วทำไมครั้งนี้มึงได้ครั้งหน้าไม่ได้อะ จังหวะมันโบ๊ะบ้ามึงจะได้มันเป็นโภคทรัพย์ของมึงเองที่มึงจะถูกอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับเทพเทวาดลบันดาล ไปจับแพะชนแกะกันเองนี่ล่าสุดมีคนเอากูไปด่าว่าก็เขาอ้อนวอนขอร้องมา ทรานฟอร์เมอร์ได้อะไรนะไปขอทรานฟอร์เมอร์แล้วได้ก็เขาได้ ขอกระโถนกูก็ได้เหมือนกันอย่างนี้มึงขอทุกอย่างก็ได้หมดสิขอหมาขอแมวก็ได้หมดขอวัวขอควายก็ได้สิถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าบอกว่าขอแล้วได้อะ มันได้เพราะตัวมึงเองกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตัวมึงเอง ไม่ได้เกี่ยวหาอะไรหาเหวอะไรกับการที่มึงไปอ้อนวอนร้องขอเลย คนพันคนมาขอเลขกับกระโถนกูก็ไม่มีคนถูกเลยยังไงก็ต้องมีคนถูก มึงลองไปนั่งขอไอ้หมีดิเอาคนพันคนมานั่งขอไอ้หมีแล้วไปซื้อเลขยังไงมันก็ถูกมันต้องมีคนถูกเพราะอะไรก็หลักสถิติ คนมันต้องมากตั้งหมายต้องมีอย่างน้อยคนสองคนที่ถูกถูกต้องเปล่า และอีกคนสองคนนั้นมันจะมโนไหมมันก็มโน มันจะให้ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาอีประเทศคนไทยปะมันเพ้อเจ้อกันไปใหญ่ทุกอย่างจะศักดิ์สิทธิ์หมดหุ่นยนต์เหล็กก็จะศักดิ์สิทธิ์ละ กูเห็นมีเริ่มพูดว่าเอ้ยมันเกิดจากการที่เขาไปเอาโลหะจากรถคนตายมา แล้วก็เอามาประกอบร่างเป็นทรานฟอร์เมอร์ก็เท่ากับจะต้องศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ ฮะ ทุกอย่างจะศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ไม่ได้นะ มันปัญญาอ่อนเกินไปหรือเปล่าเออาอะไรทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์เออาทุกอย่างจะไหว้หมด ไหว้วัวไหว้ควายกันจะมาทุกอย่างจะไหว้กันหมดทุกอย่างเลยหรือไง บูชาบุคคลที่ควรบูชา โอ้ยกูละเชื่อเลย พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ก่อนพระไตรปิฎกดังนั้นพูดผิด ถูกผิดพระพุทธเจ้าไม่ยืนยันถูกต้องไหมครับ ก็ใช่ก็อย่ารับรองอย่าคัดค้านนะเอาไปตรวจสอบไปหลักธรรมหลักวินัย อาจารย์พูดถูกค่ะแต่มันเป็นความเชื่อเขาค่ะก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของกู มันอยากจะเชื่อก็เชื่อไปมันอยากจะปัญญาอ่อนก็ปัญญาอ่อนไป ใครไม่อยากปัญญาอ่อนก็ไม่ต้องไปไหว้แค่นั้นเองใครอยากจะเชื่ออะไรเชื่อได้ทั้งนั้นใครอยากจะทำอะไรทำได้ทั้งนั้นไม่ผิดอะไรแล้วมันก็ไปรับผลจากการกระทำรับผลจากความโง่งมงายรับผลจากความปัญญาอ่อนไร้สาระ รับผลจากความเพ้อเจ้อ รับผลเอาเอง มึงเชื่ออะไรไม่ผิดเท่านั้นแหละแต่มึงก็รับผลจากการกระทำของมึงด้วย ง่ายๆนะ ยังจะจะแวะกินข้าวก่อน